Toyota Majesty Royal Lounge ปี 2026 คือรถแวนสุดหรูระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้บริหารระดับสูงและครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายอย่างเหนือระดับ ทั้งในด้านฟังก์ชันและความหรูหรา ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์ที่โดดเด่น พร้อมไฟหน้าเลดที่เฉียบคมกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างประณีต และเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวมอบความรู้สึกที่ทันสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งความสง่างามในทุกมุมมอง รุ่นนี้มาพร้อมระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางและเข้าออกได้สะดวก ประตูบานเลื่อนไฟฟ้าทั้งสองด้านใช้งานง่ายและเสริมความหรูหรา เส้นสายตัวถังที่ลงตัวพร้อมคิ้วโครเมียมช่วยเพิ่มความรู้สึกระดับไฮคลาส ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าช่วยให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยให้รถดูมีความมั่นคงและโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งอย่างหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมตกแต่งลายไม้หรูหรา เบาะแถวที่ 2 เป็นแบบ VIP ปรับเอนด้วยระบบไฟฟ้ามีที่วางขา ออตโตแมน ระบบนวดเบาะระบายอากาศ และฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งพร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวถาดวางของแบบพับได้ระบบไฟสร้างบรรยากาศและช่องเชื่อมต่อส่วนตัวครบครัน เบาะแถวที่ 3 กว้างขวางนั่งสบายสำหรับผู้ใหญ่พร้อมพื้นที่วางขาและศีรษะอย่างเหลือเฟือ ห้องโดยสารเงียบด้วยระบบเก็บเสียงขั้นสูง หลังคากระจกพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติ ระบบปรับอากาศแบบไตรโซนแยกอุณหภูมิได้แต่ละโซนเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางกล้องรอบคันและการสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอคนขับแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลครบถ้วน พร้อมพอร์ต USB หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สายและลำโพงระดับพรีเมียม JBL สร้างประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบ ขุมพลังของ Majesty Royal Lounge ปี 2026 คือระบบไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและเงียบขณะขับขี่ระบบเกียร์แบบ CVT ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense จัดเต็มเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบเตือนจุดบอดระบบเตือนขณะถอยหลังและเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพเบรก ABS และถุงลมนิรภัยรอบคัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง แม้ในขณะที่นั่งครบทุกที่นั่งเบาะแถว 3 สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ และยังมีช่องเก็บของลับสำหรับสิ่งของมีค่า เหมาะสำหรับเดินทางไกลงานรับรองผู้บริหารหรือใช้ในครอบครัวที่ต้องการความหรูหราและอเนกประสงค์ ช่วงล่างออกแบบมาให้ขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ พร้อมวัสดุเก็บเสียงและระบบลดเสียงรบกวนช่วยให้ภายในเงียบสงบ พวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายเบรกตอบสนองดีมอบความมั่นใจทุกการเดินทาง Majesty Royal Lounge ปีนี้ยังโดดเด่นด้วยระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะ ผ่านแอปพลิเคชัน Toyota Connected Services ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะรถติดตามตำแหน่งรถตั้งค่าแจ้งเตือนและจองบริการล่วงหน้าได้เพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษเพิ่มเติม มีแพ็กเกจเสริมให้เลือกเช่นม่านไฟฟ้าส่วนตัวระบบความบันเทิงระดับสูงตู้เย็นภายในรถหรือชุดตกแต่งไฟเลดเพิ่มบรรยากาศเพื่อให้สามารถปรับแต่งรถให้เหมาะกับสไตล์การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้บริหารธุรกิจ VIP หรือครอบครัวระดับไฮเอนด์ ด้านสิ่งแวดล้อมก็ไม่แพ้กันเครื่องยนต์ไฮบริดช่วยลดการปล่อย CO2 ประหยัดน้ำมันและวัสดุที่ใช้ตกแต่งบางส่วนยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Toyota ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ยั่งยืน โดยรวมแล้ว Toyota Majesty Royal Lounge ปี 2026 คือสุดยอดรถแวนหรูที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีสมรรถนะและการออกแบบเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเหนือระดับในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะขับเองหรือมีคนขับก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่พิเศษไม่เหมือนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์หรูรุ่นใหม่ๆการเปรียบเทียบและอัปเดตรถล่าสุดก่อนใคร